สบายดีเพื่อนๆสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้คือเก่าเด้อนี่ทีมงาน3คนคือเก่ามื้อนี้นะแต่ว่าอาหารมื้อนี้มาเบิ่ง กินอาหารการกินนะเห็นบ่กินแบบง่ายๆเนาะ นี่กำลังทำเมี่ยง
ซอยผัก เทียม
<laughs> กำลังคุกอาหารอยู่ว่ะ โอ้ธรรมดา
หมดมาแล้วเลย
มานั่งกินอยู่ทุ่งนาแล้วมื้อนี้ ทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศดีมื้อนี้นะ3คนพาเพื่อนๆ
ไปตังได้ แค่ได้
พาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา เบิ่งเครื่องเปียกมาแล้วนี่เครื่องเปื้อนมาแล้วส่งกับข้าตอนนี้เห็นบ่ <laughs> โอเคเพื่อนๆมาเบิ่งอาหารพื้นบ้านลาวเนาะ
จอมันตัด
โอเคมาบัดนี้เริ่มแกะ เริ่มไข่ปลากระป๋องกันเลย
เที่ยงเลยอ่ะ
แทงเลยโอ้แทงบ่ถึกบอล อ๋อ นี่บนนี้เนาะนี่บอลมี
เนี่ย
แทงแล้วก็งัดออกเลยงัดเลยก็ได้นะค่อยๆตอก แทงนิดนึงก็
<laughs> มีดก๊อก
<laughs>
อ้าว
ไอ้บ่าวมันได้ปลากระป๋องไข่บ่ได้เด้
คนบ้านนอกบ่เคยกินเนาะบ่สั่ง เกะบ่เป็นเด้
มาเฮ็ดวะ
อ้าวให้ล่างเฮ็ด คนในเมืองเฮ็ดเนาะ
<laughs> โอ้ย หินก็มี <laughs> เอาไปดิบ่สั่งไข่ปลากระป๋อง
อ่านเย
เรียบร้อยมานี่
้ คนเก่ง
<laughs>
โอเค
ได้กินแล้วเนาะ
คนบ้านนอกเคยบ่สังเกตเนาะ โอ
<laughs>
้
มาผมสิน่าล่ะ เด้ออ่ะเกยโลใส่ฟังกัน
ไอโลเลยอ่ะมา
เบิ่งสวยท่านผู้ชมเบิ่ง
เดี๋ยวสูตรตราแม่ครัว
โอ้ยบ่มีสปอนเซอร์บ่
<laughs> รีวิวสินค้าไทย
เบิ่งนะทางในมีหยังเด้อโอ้สปอนเซอร์เข้าได้เด้อสปอนเซอร์เนี่ย เบิ่งอาหารกินใส่เลยบัดนี้นะ
เริ่มโลเลยเด้อ
โลแล้ว เข้าไปโอ้ นี่ โคเลโคเลโคเล
โอ้มีหลายตอนเนาะ
เบิ่งบ่วงเฮานี่ คักๆๆๆ
คือเชฟเนาะบ่เคยกิน เอ้ยลง
หมดแล้วหมดแล้ว <laughs> บัดนี้เอาตัวนี้เด้อจะได้โลใส่แล้วบ่หรือว่าจะได้กลับเอาเต้
เดี๋ยว กลับเอา
คนกันเนาะอ๋อกินแบบง่ายๆเนาะพื้นบ้านเฮา
บ่เคยบ่เคยกินเนาะเดี๋ยวมื้อนี้จะมา ลองกินเนาะ
ลองกิน พอแล้ว โอเค อันนี้ก็เอามากลับเนาะนี่นางพอง
นั่นแหละ
อยู่บ้านกระผมเอิ้นว่านางพอง
บ้านผมเอิ้นว่าปู
<laughs> ตัวนี้ก็มะแขงฟ้า
โลเลยบ่ตัวนี้นะ
โอ้บ่รู้ไอ้บ่มักมาได้
ผมมักอ่ะ
เคยกลับอ่ะ ไอ้มักตัวนี้ไอ้มักนี่ โอเคเพื่อนๆนี่ก็เป็นข้าวเหนียวเด้อเพื่อนๆกินข้าวเหนียวเนาะมื้อนี้ มาบัดนี้นะ
โอ้
เบิ่งหม้อน้อยนี่มันหิวข้าวมันตาลายแล้วนะเดี๋ยวมัน
บ่มีแห้งปาก
<laughs> เนาะ
มา
โอเคโอเค
กินนำกันเลยเด้อ บ่ถ่ายคลิปไว้อ่ะ
ถ่ายเอาให้จับกินรถ
มีค่าตั้งกล้องเขาเนาะ
เปลี่ยนกัน <laughs> เปลี่ยนกัน
<laughs>
นะ
ปั่นข้าวเหนียวนำกันเนาะทุกคน
โอ้เหนียวแต่ติดมือ
ชิมเบิ่ง เค็มเกลือหู
มานี่ จำตัวนี้เนาะ
โอ้เค็มเกลือ
เค็มเกลือนะ
ตัดโอใส่หลายเนาะ โลใส่เลย เนาะ โอ้แซ่บอีหลีอาหารในเมืองนี่น่ะ เกิดมาบ่เคยกินเนาะ
บ่แม่นอาหารในเมืองอะ
โอ้ละเค็มเกลือ
เค็มเกลือ
น้ำมือใช่บ่
บ่ใช่
เค็ม ตัด
โอเคมาเพื่อนๆ โอ้อันนี้ใส่ไม้บ่ทอดเลยเนาะ <laughs> บ้างบัดนี้นะ
โอเคเนาะ ถอดแล้ว
นี่ นางพองนี่คุยเข้าไปเลยเนาะ คุยคำใหญ่ๆเนาะลูกเคยมักคุย
<laughs>
<laughs> พอตามาคุยลูกเคยมักบายคือนิทานเขาว่า นะ
เนาะฟังเสียงอย่างเดียวโฟกัสเสียง
กลับในตัวเนาะ เปลี่ยนกันทานลืมค่ากล้อง ลืมค่าตั้งกล้องมาไป
เปลี่ยนอะไรบ้าง <laughs> กินคือตัวเองมันนอกจะภาษาแก
โอแคนไป <laughs>
ยังกับภาษาแกหมด เนาะทุกคน เผ็ดอยู่เผ็ดอยู่
บ่เผ็ดบ่พอเด้อเดี๋ยวนี้ แซ่บบ่ กินอยู่นานเนี่ยก็แซ่บมาเนาะ
บ่เคยกิน ลองมันแซ่บดี
ฮะบัดนี้นะ มาหน่อยนึง
ล้ำมือ
แซ่บ
แซ่บนะ แซ่บภาษากะมุว่าจังได๋
ลำ
ลำ ลำแปลว่าแซ่บ แซ่บแปลว่าลำ ลำไปลำมาแปลว่าฟ้อนรำวง <laughs> โอ้เนาะเพื่อนๆนี่เด้อ การกินกันอยู่ของ <laughs> วันนี้จะเป็นการใช้ชีวิต การกินข้าวกินน้ำของผู้บ่าว อยู่บ้านเขตนอกเมืองเนาะ
บ่าวเมืองนอก
บนบ้านเมืองนอกนะ กินง่ายอยู่ง่ายเนาะ มันนี่ก็ลืมค่าตั้งกล้องมาเปลี่ยนกันจับบัดนี้นะ ฮะจับให้เบอร์หนึ่งบัดนี้นะตัวเองแล้วบัดนี้ เผ็ดบ่พอเทื่อ
ยังบอก อือหือ
ยังมีบ่เผ็ดเนี่ย
อืม กลับเลย กลับเลย
โอ้
เออพี่มาออกมา
ดูนี่ มักเผ็ดเนาะ
สิมากิน ไอ้ท่านเบิ่งเบิ่งเนาะ ไปบัก
อืม อืม
หน้าเริ่มแดงเลยเนาะ เป็นสีแล้วใบหน้า
<laughs> เผ็ด อ่ะเพื่อคนเบิ่ง จะใส่ตึมหน่อยนึง เบิ่งได้เพื่อนๆหน่วยใหญ่ๆแดงๆ คุยเข้าไปเนาะ ฮะ อืม อืม
ปลากระป๋องตราแม่ครัวเหมือนนานรีวิวเพื่อกัน
เผ็ด อืม เอาจากมากเนาะ มาเผ็ดจากหน่วย โตเนาะ
อืม
อืม
มามา
เอาเถอะ เอา ปะโท <coughs> โอ้ รู้สึกว่าหน้าแดงตอนนี้ โอ้ย เผ็ดเนาะ
น้ำตาเตรียมที่ไรหรอก
น้ำตาจิไหล โอ้แซ่บหลายเพื่อน เมนูอาหารพื้นบ้านลาวมื้อนี้แซ่บหลายเนาะมื้อนี้ เป็น3คน จะได้เผ็ดบ่มื้อนี้
เผ็ด
เผ็ดอ่ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเนาะ โอเค เคยจังได๋มื้อนี้ความรู้สึกนะ
โอ้แซ่บหลาย
แซ่บหลาย บักเผ็ดนี่คักบ่สุดยอดบ่
น้ำตาจนไหลเลย
เบิ่งตาเนี่ย <laughs> สุดยอดเนาะกินข้าวมื้อนี้กินอยู่เที่ยงไร่เที่ยงนา โอ้มื้อนี้ขึ้นดอยเนาะมื้อนี้ มาเที่ยวดอย โอเคเพื่อนๆขอบใจเพื่อนๆเนาะที่ว่าเบิ่งแต่ต้นจนจบคลิปนั่นน่ะ ขอบใจหลายเด้อเนาะ มื้อนี้พวกเรา3คนก็มากินข้าว อยู่เที่ยงนาเนาะ มาเบิ่งอาหารพื้นบ้านลาวกินแบบง่ายกินง่ายอยู่ง่าย โอ้เผ็ด โอเคเพื่อน เจอกันใหม่คลิปต่อไปเด้อ <laughs>